ดู กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ กดกริ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ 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 หลังจากเราบดเสร็จนะฮะ เราก็มาเคลียร์ที่คอกวัวนะฮะ ดูสิฮะ เราเคลียร์ไปได้ แค่ประมาณ 20% ของแต่ดูนี่นะฮะ ผมไม่ได้มาอยู่นี่ประมาณเกือบ2 ปี 2 ปีเลยก็ได้ ดูความหนาของมันที่มันแห้งติด ดูดิฮะ มันแห้งติดแล้วผมต้องแกะออกมาเป็นพื้นอย่างเงี้ย ดูดิ พื้นแบบเนี้ย Let's go วันนี้เราจะมาทำให้มันสะอาดเท่าที่จะสะอาดได้นะฮะ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยนะฮะ ผมใช้เป็นเครื่องนี้ มันตือป้อยไก่อะ
แดน
นี่ กวาดเข้าไป ไปดูกัน ตอนนี้ 10:30 เราจะเสร็จกี่โมง ถ้าไม่เสร็จไม่เลิกครับ ไปดูกันโคตรเหนื่อย เดี๋ยวเราไป เพราะที่ว่าโทรศัพท์ผมอุปสรรคคือแรมเต็มแล้ว เราจะมาดูกันว่า เราจะทำเสร็จตอนไหนคือเราจะไม่
ลมแรงมากเลยนะครับผม พูดอะไรก็ไม่ค่อยได้ยินต้องขออภัยด้วยนะฮะ
Let's go นี่เป็นไงฮะดูดิ เป็นแผ่นก็มีนะฮะ โอ้ยติดกับเลี้ยเป็นแผ่นเลย ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้น Let's try
คือตอนที่กำลังจะกลับอยู่แล้วก็มีไททันมาปลุกนะฮะ
ก็มีไททันนอน